สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่เล็กเช่นเคยนะคะ ตอนนี้จะตีหนึ่งแล้วนะคะ ง่วงมากๆเลย แต่ว่าจะอัดคลิปคลิปนี้ก่อนนะคะ คือว่า ณ ตอนนี้ จะมีบุคคลอยู่ท่านหนึ่งนะคะ ที่ บอกว่า ฮอตมากๆนะคะ คือ ไม่พูดถึงไม่ได้ เดี๋ยวพี่ ที่พี่ต้องพูดถึงเขาเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าความ ความดังหรือความฮอตของเขานะคะ แต่มันเป็นเรื่องของอ่า สิ่งที่ สิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาผ่านมา มัน มันทำให้พี่เอามาใช้ในสถานการณ์ในชีวิตปัจจุบันของพี่นี่อย่างมาก นะคะ ก็คือพี่ก็ขอพูดถึงคุณ คุณแพทนะคะ วง Power Pat คือ คุณแพทเนี่ย อ่า ออกมาจากเรือนจำได้นี่ก็เกือบสองเดือนแล้วนะคะ คือย้อนกลับไปเมื่อสิบ สิบหกปีประมาณสิบหกปีนะคะ ที่คุณแพทนะคะ เข้าไปอยู่ในเรือนจำเอ่อ นะคะ เพื่อนๆก็น่าจะจะทราบข่าวถึงที่มาที่ไป เราไม่พูดถึงละกันเนาะ เกิดจากความผิดพลาดของวัยรุ่นคนหนึ่ง ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ คือตอนนั้นเนี่ยพี่อยู่น่าจะอยู่ประมาณมหาลัยใกล้จะเรียนจบแล้วล่ะ พี่เล็กอายุสี่สิบ สี่สองย่างสี่สิบสาม เกิดปีสองหนึ่ง คุณแพทเกิดปีสองสามนะคะ พี่ก็แก่กว่าสองปี คือตอนนั้นเนี่ยบอกว่าไม่ได้เป็นแฟนเพลงของวง Power Pat เลยนะคะ แต่รู้ว่านักร้องท่านเนี้ยหน้าตาดีมาก หล่อมากนะคะ แต่เราไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแฟนคลับ พี่ตอนนั้นพี่เล็กชอบวง Fly อ่าวงอ่า Vinyl Seven วงอ่า Big Ass ชอบอ่าหินเหล็กไฟไปอย่างนั้น พี่ชอบอย่างนั้น ชอบพี่เสกโลโซ อย่างนั้นนะคะ แล้วทีนี้เราก็ไม่ได้แบบว่าติดตามเหมือนกับว่าเป็นเป็นศิลปินในดวงใจนะคะ อย่างนั้น ทีนี้ก็มาเจอข่าวตอนที่คุณแพทถูก จับกุมในข้อข้อหามียาเสพติดในครอบครองในปริมาณที่มากนะคะ อ่า ก็ โทษนะคะอยู่ที่ห้าสิบปี แล้วก็คุณแพทเข้าไปในอยู่อยู่ในเรือนจำเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็น point ที่พี่ต้องพูดถึงก็คือพอเขาเข้าไปแล้วเนี่ย ด้วยความที่เราไม่ได้เป็นแฟนคลับ เราก็ไม่ได้ติดตามความเคลื่อนไหวของ อ่าของคุณแพทเลยจนกระทั่ง เมื่อวันที่คุณแพทได้รับอิสรภาพนะคะ คือคุณแพทอยู่ในเรือนจำเนี่ยเพื่อนๆที่คือเอาเอาอย่างนี้กันนะ พอพอเห็นข่าวออกมา พี่ก็เออใช่ นี่ไงแพทพาวเวอร์แพทเขา เออ เราก็เลยดู นะคะ ดู ดูเพราะว่าด้วยความที่ว่า เอ้า คือเราลืมไปเลยสิบหกปี ไม่ จำไม่ได้ ไม่ได้นึกถึงแต่พอเห็นข่าวนะคะ เราก็เลยเราก็เลยดูซะหน่อย ทีนี้พอมาดูปุ๊บ คำพูด ทัศนคติ และที่สำคัญนะ ความนิ่ง ความนิ่ง ความมีสติที่เราเห็นที่เรารู้สึกได้ ทำให้เรา ทำให้พี่ อ่ะ ทำให้พี่ทุกวันนี้ พี่จะต้องดูการสัมภาษณ์ของคุณพาวแพทอย่างน้อยสักหนึ่งรายการ เพื่อเตือนตัวเอง ให้มีความนิ่ง ให้มีความสงบ อันนี้ คลิปนี้พี่ไม่ได้เรียบเรียงนะ พี่จะ พี่ พี่จะเล่าจากความรู้สึก เล่าจากความรู้สึกจริงๆเลย ก็คือตอนเนี้ย พี่ก็เจอปัญหาชีวิตค่อนข้างเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องรถต่างๆนะ คือมันประดังประเดเข้ามา จนกระทั่งแบบ ถ้าเพื่อนๆที่ตามพี่มา คือพี่ไม่ค่อยเซง่ายนะ หนักก็ ก็เจอมาเยอะ แต่ว่าครั้งนี้คือยอมรับว่ามีเซ แค่เซแต่ไม่ล้ม พี่ก็ได้ดูคุณแพทนี่แหละ คิดดูนะ ในวันที่เขาเข้าไปในราชทัณฑ์ วันนั้นคือเป็นช่วงชีวิตที่แบบว่าสูงสุดอะ กำลังดังมากๆ แบกศักดิ์ศรี แบก ความสำเร็จต่างๆเข้าไปในนั้นน่ะ เพื่อนๆคิดตามนะว่า คิดดูว่าเขาเข้ามาอยู่นั้นเขาจะรักษาใจหรือว่าทำความรู้สึกให้ยอมรับได้ไง คิดว่าบางคนเข้าไป โอ้โห ตายแน่ๆ กูตายแน่ๆ ชื่อเสียง เกียรติยศ ความเป็นที่นิยม หมดกัน อายแทบจะเอาหน้าแทรกไปนี่ไม่ไง นี่ถ้าเป็นคนที่ ที่ไม่ ไม่ ไม่ปรับตัว ไม่ อ่า ไม่ ไม่แบบว่า คือไม่ยอมรับใน ใน อ่า จะเรียกว่ายังไง คือไม่ค่อย ไม่ค่อย รับไม่ได้ในสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ ก็คงจะถึงขั้นแบบว่าน่าจะแบบเสียสติไปเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราทำผิดพลาดเล็กๆน้อยๆไง อ่า แต่คุณแพทน่ะ เขาเข้าไป แล้ว แล้วทำยังไงเขาถึงออกมา เขาถึงตกผลึกได้ขนาดนี้นะคะ ออกมาเข้าใจชีวิตได้ขนาดนี้ โดยที่เขาไม่ต้องพยายามอะไรเลยนะคะ คือเรา เรา เราไปฟังไม่กี่ประโยคเราก็รู้สึกได้ เอ้ย คนนี้นิ่ง นี่คือสิ่งที่พี่พยายามฝึก พยายามที่จะปรับปรุงตัว ปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนที่มีความนิ่งอ่ะ นิ่งต่อทุกสถานการณ์ ก็คือให้มีคนที่มีสติไง ในวันนี้พี่ก็เลยแบบว่า เอ้ย พอเรานึกพอเรา เจออะไรแบบอารมณ์แบบท้อๆเจอปัญหาเข้ามานะ พี่ก็จะนึกถึง เรื่องราวของคุณแพท นะคะเพื่อเป็นเตือนเตือนตัวเองว่า สิ่งที่พี่เจออยู่เนี่ยมันยังไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของเขาที่ที่เขาเจอมาเลย แล้วเราอ่ะ จะท้อเหรอ จะไม่สู้เหรอ อืมจะยอม จำนนกับอ่าอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาหรือ นั่นเองนะคะที่พี่อยากที่พี่อยากจะจะเล่านะคะ ยอมละวันเล่ากลับไปกลับมาต้องขออภัยเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เตรียมสคริปต์หรือว่าอะไรคือเราเล่าเล่าจากความรู้สึก ที่อยากจะ ที่มีต่อผู้ชายคนนี้ที่แบบว่า คือเอาเอาอย่างนี้นะตั้งแต่พี่มาตามคุณแพทพี่ไม่ได้ตามไลฟ์โค้ชคนไหนเลย ไลฟ์โค้ชที่เราเห็นพี่ไม่ได้ตามพี่ตามพี่แล้วพี่ก็ก็คือแค่ดูเขาบางครั้งเข้าไปรายการที่ไม่ได้ให้คุณแพทพูดถึงเรื่องของทัศนคติอะไรมากมาย แต่ด้วยบุคลิก ด้วยท่าทางกิริยาท่าทางที่นิ่งของเขาอะ แค่นั้นน่ะก็ก็ทำให้พี่เรียกสติก็ก็เรียกสติพี่ กลับมาได้ อืมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอ ให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะที่ติดตามพี่เล็กรับชมพี่เล็กกันมานะคะ ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้ทุกคน ตั้งสติ นิ่งนะคะ วิธีของพี่พี่ก็ใช้การนึกถึงเรื่องราวที่คุณแพทเจอ ดูเขาทำให้เรานิ่ง นะคะแล้วก็ พยายามที่จะ ตอนนี้นะพี่ต้องการที่จะศึกษาเรื่องของวิปัสสนากรรมฐานมากๆเพราะถ้าเราทำได้เราจะคือผู้หนึ่งที่แบบไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะกระทบใจเราไม่ได้เลยแต่เขาบอกว่า มันคงเป็นเรื่องที่ยากแต่ว่าพี่จะ พยายามศึกษาแล้วก็พยายามที่จะฝึก ให้ได้เสี้ยวหนึ่งก็ยังดีเพื่อให้แบบว่าให้เรานิ่งไม่ใช่ไม้หลักปักเลนให้เรานิ่งนะคะเพราะเรา คือเสาหลักของครอบครัวจะ นั่นเอง นะคะ ก็คือแบบว่าให้ให้มีสติสติมาปัญญาเกิดอันนี้เรื่องจริงนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ท้ายสุดแล้วก็ขอให้ เอาใจช่วยทุกคนนะคะไม่ใช่มีเพื่อนๆคนเดียวที่มีปัญหาพี่ก็มีนะแต่เราจะผ่านปัญหาที่เพื่อนๆกำลังเจอเนี่ยไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะคืนนี้พี่ก็ต้องขอตัวไปนอนก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็เกือบตีหนึ่งแล้วที่นอร์เวย์นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ